โอเคครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเข้าหัวแลนกันนะครับ แบบ แคทหกนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเนี่ยครีมเข้าหัวนะครับ คัตเตอร์นะครับ สายแลนแล้วก็หัวแลนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับ เราปอกสายสายแลนก่อนนะครับ โอเค จากนั้นตัดด้ายนี้ออกไปนะครับผม โอเค เราก็ดึงสายนี้ออกก่อนนะครับ จัดเรียงสายก่อนนะครับ ดึงทุกเส้นให้มันตรงก่อนนะครับ จับดึงให้ให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเรียงสีทีหลังนะครับ จับดึงก่อนโอเค พอเราดึงสายเสร็จให้มันตรงเสร็จแล้ว จากนั้นเรามาเรียงเรียงสีนะครับ ขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงิน น้ำเงินขาวเขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล โอเค เราจะเรียงแบบนี้ ขาวส้มส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน น้ำเงินขาว แล้วก็เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล โอเค จัดเรียงเรียบร้อย แล้วก็ขยับมันอย่างนี้ กล้อง กล้องเห็นไหม โอเคนะ จัดเรียงเป็นแถวอย่างนี้นะครับ เนี่ย ขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงิน น้ำเงินขาวเขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล โอเค ปึ๊บ โอเค พอเราเรียงเสร็จแล้ว เราตัดครับ ใช้คีมตัด จากนั้นไอ้ตัวแคทหกเนี่ยมันจะมีตัวนี้ออกมานะ แคทห้ามันจะอยู่ข้างใน แล้วก็สอด ใช้ตัวนี้ง่ายขึ้นนะ สอดเข้าไป โอเคครับ เมื่อมันเกินมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถตัดได้นะ ตัดเพิ่มอีก ตัดให้มันชิดเลย ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ต่อไปก็เสียบเข้าไป อย่างนี้ ดันหน่อย โอเค จากนั้นใช้คีมบีบนะครับ พยายามดูหัวตรงนี้นะ ให้ทองแดงมันมาชนกับตัวนี้ อ่ะ โอเคครับ นี่ ง่ายๆครับ เสร็จครับ แคทหกจะเข้าง่าย ก็แคทห้าก็เข้าง่ายเหมือนกัน <laughs> เออ แต่มันสะดวกคนละอย่าง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ